สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านวันนี้ช่อง Eden Fishing ผูกเบ็ดตกปลานะครับจะพานานามาหมักมันหมูปลารวมนะครับหมายถึงว่าหมักมันหมูนั้นไปใช้ตกปลาได้ทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นปลากินพืชปลากินเนื้อนะครับ และก็จะแนะนำวิธีการเลือกมันหมูที่ใช้นะครับแล้วก็วิธีเกี่ยวเบ็ดที่ตกนะครับจะมีคลิปตกให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็จะบอกถึงวิธีการหมักแยกและหมักรวมนะครับ เพื่อเป็นความเข้าใจที่ดีนะครับ อยากให้นานาทุกท่านนะครับชมคลิปนี้ให้จบนะครับอย่าเลื่อนผ่านนะครับเพราะผมได้ใส่รายละเอียดไว้ครบในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วนะครับพร้อมแล้วเราไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สำหรับมันหมูนี่นะครับผมซื้อมาจากบิ๊กซีนะครับสี่สิบบาทนะครับพอดีเขาแพ็คมาไว้แบบนี้นะครับ แต่ถ้านานาท่านใดสามารถที่จะไปที่ตลาดแล้วก็บอกเขาว่าซื้อมันหมูที่ไปเจียวเอามันนะครับ เราใช้มันตัวนั้นแหละครับที่จะมาทำนะครับแต่ถ้าซื้อมาแบบนี้หรือว่าเป็นหมูสามชั้นหรือว่าเป็นอะไรก็ตามนะครับที่มีติดเนื้อติดหนังติดอะไรมาแบบนี้นะครับวิธีการแยกนะครับว่าเราจะใช้ส่วนไหนให้ดูแบบนี้นะครับ สมมติว่าเราได้มันหมูมาแบบนี้นะครับ ส่วน ที่เราจะเห็นก็คือมันจะมีชั้นนอกนะครับชั้นนอกแล้วก็มีชั้นกลางนะครับชั้นกลางแล้วก็ชั้นในสุดก็จะติด เนื้อแบบนี้นะครับ ส่วนที่เราจะใช้นะครับเราจะใช้ตรงกลางนี้นะครับ นี่ครับมันจะเป็นสีขาวๆกับเพื่อนนะครับเนี่ยชั้นนอกแบบนี้เราจะไม่ใช้นะครับแล้วก็ชั้นนอกอีกฝั่งหนึ่งที่ติดหนังเราก็จะไม่ใช้นะครับเราจะใช้ตรงกลางเลยนะครับนะนะแล้วก็แล่ออกนะครับผม ก่อนที่เราจะแล่นะครับเราก็เตรียมภาชนะที่เราจะใช้มาไว้นะครับ นี่ครับผมก็จะ แล่ส่วนนี้ออกนะครับแล้วก็แล่ตัวบนออกนะครับแล้วก็จะใช้ตัวกลางนะครับ เมื่อเราได้ส่วนมันที่อยู่ตรงกลางแล้วนะครับเราก็มาแล่ให้เป็นสี่เหลี่ยมทรงยาวนะครับ ให้ได้ตามขนาดเม็ดโฟมที่เราจะใช้นะครับก็ไม่จำเป็นจะต้องให้กลมเหมือนเม็ดโฟมนะครับทำเป็นลูกเต๋าสี่เหลี่ยมเลยนะครับแต่ นานาใช้เม็ดโฟมขนาดไหนนะครับก็ให้ อ่า แล่ประมาณนั้นนะครับจากนั้นเราก็ซอยซอยซอยให้มันประมาณเม็ดโฟมนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็นำไปผสมส่วนผสมของเราที่เราจะหมักไว้นะครับส่วนที่เหลืออยู่นี้นะครับก็หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกันนะครับแล้วก็คลุกกับรสดีนะครับ แล้วก็ตั้งไฟตั้งกระทะอ่อนๆนะครับแล้วก็ เราก็จะได้ทั้งกับข้าวแล้วก็ทั้งน้ำมันไว้ผัดไว้ทอดอีกส่วนหนึ่งนะครับ ต่อมาเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาใส่ส่วนผสมของเราเลยนะครับ ส่วนผสมแรกนะครับที่ผมจะใช้ก็คือรสดีนะครับ ผมใช้รสดีที่ใช้ผัดนะครับ เป็นรสดีที่เราหาซื้อได้ตาม ร้านตามท้องตลาดนะครับ ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนนี้นะครับ กับหมูประมาณนี้นะครับ ในตัวรสดีนี้นะครับ จะมีทั้งเกลือมีทั้งน้ำตาลมีทั้งผงชูรสนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับ เราก็คลุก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 ให้เข้ากันแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีก่อนนะครับ เพื่อจะให้รสดีของเราเนี้ยเข้า ไปหมักกับ มันหมูของเรานะครับ เพื่อมันหมูของเรานั้นจะไม่เน่าเสียง่ายนะครับผม เมื่อเราหมักรสดีผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ ส่วนผสมที่สองที่เราจะใช้ก็คือน้ำมันหอยนะครับ หรือว่าซอสน้ำมันหอยนั่นเองนะครับ เราก็จะใช้ในปริมาณเท่าๆกับรสดีนะครับ ก็ ปริมาณที่ผมใช้ก็ประมาณหนึ่งช้อนนี้นะครับ แล้วก็เทใส่ช้อนแล้วเราก็ คลุกเข้าไปเลยนะครับ ผสมเข้าไปเลย เมื่อเราผสมน้ำมันหอยของเราเข้าได้ที่แล้วนะครับ ส่วนผสมอย่างที่สามนะครับ ก็คือ นมข้นหวานนะครับ จะเป็นสูตรไขมันต่ำหรือว่าไม่มีไขมันก็ได้นะครับ เราจะเอามาเติมกลิ่นหอมหวานให้กับมันหมูของเรานะครับ ก็จะใส่หนึ่งช้อนเท่าๆกันนะครับ ปริมาณเท่าๆกันนะครับผม แล้วก็คนให้เข้ากันเลยครับ ต่อมาเราก็ใช้ส่วนผสมอย่างที่สี่ของเรานะครับ วันนี้ก็คือน้ำตาลสดนะครับ น้ำตาลสดนี่ขวดละยี่สิบบาทนะครับ หาซื้อตามร้านสะดวกซื้อได้นะครับผมจะเป็นน้ำตาลตาลต้นตาลหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวได้หมดนะครับ น้ำตาลสดนี้เราจะใช้แทนน้ำแดงเฮลูบอยนะครับ นานาบางท่านอาจจะหมักเฮลูบอยนะครับ ส่วนของผมผมไม่ต้องการให้มันหมูเป็นสีแดงนะครับ ผมจะใช้น้ำตาลสดนะครับ มันจะสร้างกลิ่นหอมนะครับ กลิ่นหอมบวกกับนมนี่จะกลิ่นหอมนะครับ เราก็เทให้ท่วมนะครับ เทให้ท่วมแล้วก็คนคนให้ทั่วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ปิดฝาของเรานะครับนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นของเรานะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแช่ในช่องฟิตนะครับ แช่ไว้ช่องธรรมดาก็ได้นะครับ พรุ่งนี้เราสามารถใช้ได้เลยนะครับ หมักไว้ประมาณหนึ่งคืนถึงหนึ่งเดือนนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับผม ต่อมาเราจะมาคุยกันว่าถ้าเราจะหมักไปตกปลานิลกับปลากดหรือว่าปลาพวกกินเนื้อนี้นะครับ เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ หรือถ้า หมายของเรานั้นมีแต่ปลาตะเพียนปลายี่สกหรือว่า ปลากระมังปลากินพืชต่างๆนะครับ เราจะใช้อะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ให้เราแยกแบบนี้นะครับ เพื่อเรานั้นจะได้ประหยัดงบนะครับผม ตกปลานิลปลากดปลาหมอหรือว่าปลากินเนื้อนะครับ ให้ใช้สามอย่างนี้ก็พอนะครับ ก็มีน้ำมันหอยมีรสดีและก็นมข้นหวานนะครับ ตกปลายี่สกปลาตะเพียนปลากระมังปลากาดำปลาสวายนะครับ เราใช้สามอย่างนี้นะครับ มีรสดีมีน้ำตาลสดและก็นมข้นหวานนะครับ เข้าใจง่ายๆ คือถ้าเราเอาน้ำมันหอยออกนะครับ เราจะหมักเพื่อปลากินพืชนะครับ และถ้าเราเอาน้ำตาลสดออกนะครับ เราก็จะหมักเพื่อปลากินเนื้อนะครับ หรือถ้าเรารวมทั้งสี่อย่างเลยเราก็จะได้ทั้งปลากินเนื้อและปลากินพืชนะครับ โอเคครับ เราจะไปดูวิธีการเกี่ยวใส่ตาเบ็ดนะครับ แล้วก็ดูการตกว่าจะได้ไหม เมื่อเราหมักมันหมูของเรามาแล้วนะครับ เราจะมาตกปลานะครับ เราก็เกี่ยวแบบนี้นะครับ เกี่ยวให้เหมือนกับที่เราเกี่ยวเม็ดโฟมนั่นแหละครับ แล้วเราก็ ปั้นเหยื่อของเราแล้วเราก็แปะเม็ดมันหมูของเรานี้เข้าไปนะครับ ว้าว ใหญ่ครับ นี่ตะเพียน ว้าวตะเพียนมาแล้ว ว้าวตะเพียนครับสวยๆ นี่นะครับ กินมันหมูเต็มปากเลยนะครับ โค้งเป็นสระอา มีไซส์ตัวนี้ โอ้โหตะเพียนมาอีกตัวโอ้ไม่ใช่ตะโกกเฮ้ย
กระมัง
กระมัง ไซส์ใหญ่ หาแล้วครับ
ไม่ไปไฟ วันนี้พุ่นไปยกไปพุ่น ลากปลาทุกวัน ก็สิก้อยเลย
นี่นะครับ กินมันหมูนะครับ ถ้าอยากดูคลิปที่ผมใช้มันหมูตกปลานะครับ ตลอดทั้งคลิปเลยนะครับ ให้เข้าไปที่ช่องของผม แตะตรงวิดีโอนะครับ แล้วเลื่อนดูคลิปนี้นะครับ ที่มีชื่อคลิปว่าดึงอัดงัดตอห้วยสมงนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม อย่าจมปักกับแนวคิดและทางเลือกเดิมๆ เพราะจะทำให้เรามองไม่เห็นทางเลือกที่ดีกว่า